จอยชัวร์ตัวจริงเนี่ยมันเป็น tagline ของอันใหม่ของเราเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะให้โฟกัสคำว่าจอยชัวร์หรือคำว่าชัวร์เนี่ยแหละว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่คำพูดอย่างที่ผมบอกไป แต่มันเป็นตัวหนึ่งที่จะเอามา emphasize หรือมาเน้นย้ำแหละความชัวร์ในแต่ละ angle ของเราของ JD Central เองนะไม่ว่าจะเป็นในแง่ของความแท้นะครับ authentic ชัวร์นะครับ good quality แน่ๆ ความ variety ความหลากหลายมีแน่นอน ทั้งหลายพวกนี้ชัวร์หมด เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งแหละที่จะเน้นย้ำว่าต่อไปอะครับคำว่าจอยชัวร์ตัวจริงเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแค่ tagline เนาะ
ช็อปชัวร์กับจอยที่ JD Central แท้ชัวร์ครบชัวร์ ได้ก่อนใครชัวร์ ช็อปออนไลน์กับ JD Central จอยชัวร์ตัวจริง